พี่โดมผมถามหน่อยดิ
ครับ
จะซื้อเคสโทรศัพท์ดีๆต้องดูอะไรบ้างครับ
นี่เลยครับ ดูอย่างแรกเลยนะครับ ดูในส่วนของตัวเคสเนี่ย มันแพ็กเกจมาดีหรือเปล่า
อ๋อเริ่มจากแพ็กเกจก่อนเลย
ไอ้จริงๆเป็นเรื่องจริงนะพี่ ดูดีๆ ดูของแท้ดูตั้งแต่แพ็กเกจเลยพี่
อ๋อ
มีพวกชื่อบริษัท มีรุ่น มี serial มีในส่วนของการเช็คย้อนกลับได้ไหม
โอ้ต้องดูตั้งแต่ร้านค้าด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อันที่สองก็ packaging ข้างใน
ไหน
นี่ฮะ ดู นี่ครับ
โอ้
packaging มันบ่งบอกถึงการใส่ใจครับ
อ่าฮะ
ว่านี่คือเคสสำหรับคุณนะครับ
ว่าผู้ผลิตก็ใส่ใจขนาดไหน
นี่เขาใส่ใจมากเลย แล้วดู
อืม
ข้างในนี้ก็ใส่ถุงมาอีกนะครับนะห่อหุ้มมาให้อย่างดีนะครับ
อืม อ่าฮะ
แล้วเรามาดูกัน คือเคสมันเป็นตัวป้องกันในส่วนของการเป็นรอย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย เราก็ดูแลเขาตั้งแต่ค่อยๆออกมาจากในส่วนของตัวถุงเลย ปึ๊บ ว้าว สวยจังพี่ปึ๊บ
โอ้ โอ้ยเคลียร์อันนี้เคสของอะไรพี่โดม
ของ Torras
ทอรัส
Torras รุ่น Q3 Mono
โอ้ยพี่โดมรีวิวมาหลายตัวแล้วนี่
ก็คืออยากเอามาให้ดูแบบให้เห็นจุกๆเลยนะครับ
อืม
และของแท้ของ Torras จะต้องติดมาแบบนี้
อ๋อ
มันสามารถที่จะเช็คอยู่ด้านหลังตรงนี้ได้นะ
โอ้เช็คได้ของทอรัส
ผม เช็คได้แต่ผมปิดไว้นิดนึงน่าจะรู้กันเลย
อ่าฮะ
ไปเปิดดูได้นะครับ
อืม
ก็เวลาใช้ก็แกะเขาออกมา นี่ โอเค มาดูในส่วนของนี่ครับ ตัวด้านในครับ
อ๋อ
อยากให้จับอ่ะพี่ลองลูบดู รู้สึกยังไงครับ
เฮ้ยมันนิ่มมากอะพี่โดม
มันนิ่มครับ
เฮ้ยมันคืออะไรตัวนี้
มันจริงๆผมเรียกมันเป็นกำมะหยี่
กำมะหยี่เออใช่ใช่ใช่สัมผัสเหมือนกำมะหยี่นะ
แต่ เขาเรียกว่า Alcantara ว่ะ
โอ้ยมีชื่อด้วย
Alcantara นะAlcantara ลองไป search ดูว่ามันไงแต่จริงๆคือมันสัมผัสกำมะหยี่
อืม
ถ้าผมเรียกผิดมาแปะบอกผมด้วยนะ
เฮ้ยแสดงว่าอย่างนี้เราไม่ต้องกลัวเครื่องเป็นรอยแล้วสิ
คือแน่นอนครับเวลาซื้อมือถือมาใหม่นะครับ อันนี้ขออนุญาตแชร์ในส่วนของเจ้าตัว 17 Pro Max
อ่าฮะ
คือกลัวมันเป็นรอย
โอ้เพราะวัสดุมันทำมาจากอะไรนะ
อลูมิเนียม
อืม
คือมีโอกาสที่จะเป็นรอย
อ่าก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ต้องระวัง
ต้องระวังนะครับ เพราะสีของเขามันโดดเด่น
อืม
สีโดดเด่น ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ซับไปเนี่ยแค่จะกดเข้าไปเนี่ยคนซื้อมือถือมาใหม่ๆหรือรักมือถือมากๆเนี่ยก็จะห่วงตรงเนี้ยที่มันจะเป็นรอยอยู่แล้วพี่
โอ้น่ากลัว
เราก็ค่อยๆกดเข้าไปมึบอย่างนี้
เฮ้ย
เห็นไหมฮะ
มัน soft มากนะพี่โดม
นี่ฮะ ของดีครับ
โอ้
นี่เป็นไงพี่
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยสีนี้นี่มันเข้าได้กับ iPhone ทุกสีจริง
สีนี้เข้าได้หมดครับผม สีขาวนี่เป็นสีเบจ
ๆอืม
คือเข้าได้หมด
อืม
เคสตัวนี้สัมผัสแรกเลยคือเห็นข้างนอกมันดูแบบ สวย
อืมสวยนะ
ดูแบบมีมิตินี่สีขาวสวยอยู่นะฮะ
โอ้เป็นมิติตัดกันอะ
ใช่ แล้วก็เวลาซื้อมือถือมาเขาจะเป็นห่วงกล้องกัน
อืม
ตัวนี้เขาจะถูกออกแบบยกนูนมาครอบเลนส์กล้อง
ก็เป็นอีกจุดที่ต้องคอยระวัง
ใช่ เวลาเราวางในแนวราบไม่มีปัญหา
โอ
อันนี้ไม่ต้องห่วง
้
แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะ
อ่ะฮะ
ตัวด้านหน้านี่มันก็ยื่นนะ
โอ้ยตัวนี้หน้าจอก็ปกป้องด้วย
ใช่ครับ เวลาวางในแนวราบตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วง มันยื่นออกมา
โอ้สุดๆเลยพี่โดม
สุดๆ ยังไม่จบ จริงๆ จุดเด่นของ Torras คืออะไรแล้วพี่
ว่ามา
วงแหวน MagSafe
วงแหวน MagSafe
เจ้าตัวเนี้ยเนี่ย
อ๋
นี่คือหัวใจจุดเด่นของเขาเลยนะครับ
เอ้ทุกแบรนด์เขาก็มีทำ MagSafe ออกมาอยู่แล้วนี่
ไม่เหมือนกันตัวนี้มันเป็นแม่เหล็ก
อ่ะฮะ
มันเป็นแม่เหล็กด้วย
เป็นแม่เหล็ก
ใช่มันเป็นแบบตัวแม่เหล็กด้วยมันดูดอ่ะอันดับแรกเนี่ย
โอ้โห
นี่ มันชาร์จได้
อ่าฮะ
โอเคนะแล้วก็
ชาร์จได้
ด้วยความที่มันดูดดีอะพี่ เขย่ายังไงมันก็ไม่หลุดอ่ะเดี๋ยวผมเขย่าแบบคือมันคงไม่มีใครตั้งใจเขย่าให้แบบสุดๆเลยอ่ะ เขย่าสุดๆแล้วนะครับ
โอ้
ดูดหนึบอยู่ละ
โหพลังดูดนี่สุดยอด
แล้วเวลาแปะกับเคสเท่ๆนี่มันก็สวยดีนะ
โอ้ยเดี๋ยวแลดูว่ามันเข้ากันเลยเนี่ย
เข้ากันฮะแล้วก็ยังไม่หมดครับเจ้าตัวนี้เราสามารถที่จะดึงเขา ปึ๊บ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 แบบนี้
อืม
เอาไว้ทำอะไรบ้าง
มันทำอะไรได้บ้างไอ้ตัวนี้
นี่ขาตั้ง
ตั้งโทรศัพท์ได้
ไม่ต้องไปพิงขวดน้ำปลาแล้ว ไม่ต้องไปพิงขวดเครื่องปรุงแล้วเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยว
<laughs> โอ้โหจะเป็นสายวอล์กขวดน้ำปลาก็แปลกๆกันนะ
ไม่ได้ใช้วันนี้ดีกว่า
โอ้แบบนี้ดูดี
นี่แนวตั้ง
อ่าฮะ
เอาแนวนอนล่ะบางคนก็จะใช้แบบเอ้ยเป็นแนวนอนปุ๊บเอาแค่นี้ไม่ใช่ใช้ผิดมันหมุนได้
ไหนทำดิ โอ
มันป้รับได้360องศา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
มันปรับได้นะครับนี่หมุนได้ตั้ง360องศา
อืมไม่ต้องห่วงเลยจะวางแนวตั้งหรือแนวนอน
ได้หมดครับ
อ่า
แล้วของแท้นี่คือเขาหมุนดีนะครับตรงนี้หมุนดีมากนะครับ
อืมขอฟังเสียงชัดๆได้ไหม
วัสดุ
โอ้
เป็นไงพี่
<laughs> เสียงแน่นมาก
โอเคนะครับแน่นนะฮะแล้วก็เจ้าตัวเขาเรียกว่าตัวของ stand ตัวเนี้ยผมยังใช้ถนัดคือใส่ไว้แบบนี้เลย
อืม
ถามว่าทำไมถึงถือมือถือได้แบบนี้นะครับ
อืมทำไมต้องถืออย่างเงี้ยพี่โดม
คือบางครั้งนะครับเราได้มุมที่แตกต่างนะ
อ่าฮะ
คือเราสามารถที่จะปรับมุมกล้องได้แบบนี้
อืม
แล้วเวลาแบบยกอ่ะสมมุติว่าเราจะเซลฟี่อย่างเงี้ยบางทีผมก็จับแบบนี้นะ
อ๋อ
จับแบบนี้ก็ได้
มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งใช่ไหม
มันเป็นอีกมุมหนึ่งหรือเราจะเอาไว้ห้อยในส่วนของเขาเรียกว่ากิ่งไม้หรือเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าจำลองนะในห้องนี้มันไม่มีอันนี้เป็นกิ่งไม้เราไปเสียบมืบเขาให้
โอ้โห
ถามว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราก็แค่ทำแบบนี้แล้วก็เซลฟี่ได้เลยหรือว่าถ่ายทำคอนเทนต์ได้เลยอย่างเงี้ย
โอ้พี่โดมนี่ก็ท่าเยอะเหลือเกิน
ได้เยอะเลยครับอันนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมชอบเลยก็คือมันเป็นตัวแม่เหล็กที่ดูดเหล็กได้อ่ะเดี๋ยวเทสให้ดูว่าจริงไหมนี่นะฮะ
<laughs>
จะแปะไปกับเหล็กตรงนี้นะครับ
ไหนดูซิ
ดูด้านหลังก็ได้นี่มันไม่ได้เกี่ยวขอบอันนี้นะบางคนบอกว่ามันก็ติดเดี๋ยวมันเกี่ยวขอบไม่ให้ดูนะ
โอ้
ชัดเจนนะครับ
โอ้ยใช้ได้เลย
คือถามว่าทำอะไรก็คือไปแปะในส่วนของแม่เหล็กเนี่ยเราถ่ายทำคอนเทนต์ได้
อืม
เราเอียงแบบนี้ก็ได้เนี่ย เห็นปะ
อืม
คุณก็ได้มุมแบบแตกต่างกันคือบางครั้งก็ใช้กล้องได้เลย
อ๋อ
อันนี้คือประโยชน์เขานะครับ เป็นแม่เหล็ก
อ่าฮะ
ที่คุณจะเอาไว้ติดได้เลย
โอ้อเนกประสงค์มาก
ใช่ปกติ MagSafe อื่นๆเนี่ยมันไม่มี ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ของ Torras นะครับ แนะนำเลยนะครับ ก็ดูแล iPhone ของคุณนะที่คุณรักแน่นอนนะครับ เวลาถือมือถือเนี่ยปกติกลัวกลัวจะหลุดเดี๋ยวนี้ผมจะถือมือถือผมจะพกท่านี้ละ
อืม
ถือไปแบบนี้ละ คือมันจับได้หลายมิติ
อ่าฮะ
ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะครับ ของดีอยู่นะครับนะ
โหตัวเดียวฟังก์ชันเยอะมาก
เยอะนะครับ ผมมั่นใจว่าใครก็ชอบอะ
อืมเป็นพี่ก็ชอบนะเนี่ย
สีนี้ขายดีที่สุด
โอ้
กดที่ตะกร้านะครับ เดี๋ยวหมด
โอ้โหต้องรีบเลยอย่างนี้
ต้องรีบสีนี้ขายดีมาก จัด
จัดเลย